กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับของข่าวเช้าสุดสัปดาห์ครับท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับรายการของเราก็มีช่วงพิเศษมากๆวันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติของประเทศจีนอยู่กับเราด้วยครับ
ใช่แล้วนะคะทางด้านของท่านอาจารย์ถงฉังซินนะคะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาภาพวาดสีน้ำมันนะคะที่ก็มาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมาช่วยเป็นผู้แปลให้กับเราในวันนี้นะคะก็คือทางด้านของศาสตราจารย์ Chaphiporn kiatkachatharn อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเฉิงตูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
你好ถงเหล่าซือ
นี่ข่าวค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องให้อาจารย์วันนี้เนี่ยจะมาโชว์การวาดภาพเขียนคำอวยพรให้เราด้วยนะครับปกติแล้วชาวจีนเนี่ยเขานิยมเขียนคำอวยพร
ครับครับ
อะไรให้กันในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ครับ
嗯，他就想问那个，在平时在过年的时候呢，喜欢写什么对联那个祝福话，
嗯，
就是意思的大概。
一般在国内，在中国过年的话，就是除旧迎新，一般写
嗯
这样的对联，就是除去旧的一年过去了，然后迎接新年的
嗯，
一些对联。
ครับ
บอกว่าคำอวยพร ในวันปีใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงตรุษจีนเนี่ยก็จะ เขียนเพื่อ ให้สิ่งที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไป
อืม
ก็เขียนคำอวยพรที่เป็นมงคลเนี่ยต้อนรับปีใหม่
ครับ
ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
อือ
ให้มันดีขึ้นนะครับเป็นมงคล
อืม ค่ะ
ครับ
มากขึ้นก็นิยมเขียนคำที่เป็นมีความหมายที่เป็นมงคล ครับผม
อืม
มีหลายคำหลายประโยคแต่ทุก
ใช่ ใช่
ครับ
คำที่ต้องเป็นคำดีๆกันหมด
ค่ะ
ครับผมครับ
เรียกสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
ครับ
อย่างเช่นอะไรกันบ้างล่ะคะที่จะเขียนลงไปในแผ่นกระดาษแบบนี้
เนี่ยให้อาจารย์เขียนโชว์เลยดีไหมครับ
比如那现在你就请可以开始写试一试那个
วันนี้อาจารย์จะเขียนคำว่าอะไรครับ
ที่เมื่อวานสอบถามอาจารย์ก็จะเขียนคำ
ครับผม
ค่ะ
ว่า新政如意
ค่ะ
ชินเจิ้นหรู
新正如意，恭喜发财。
恭喜发财
ก็คือภาษาอ๋อ
คล้ายๆถ้าบ้านเราคือจะมีจีนแต้จิ๋วเยอะหน่อยอันนี้จะเป็นภาษาจีนกลาง
ครับ ภาษาจีนกลาง
ก็จะคือก้งไม่ใช่สินี่มันกวางตุ้งซินเจียอยู่อีซิงนี่
จริง จริง
ซินเจ
จริงที่
มกใช้
ครับครับ
ใช้
ฮะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ครับ คำว่าซินเจิ้งเนี่ยแปลว่าปีใหม่
ครับ
นะครับรู้ยี่แปลว่าขอให้สมหวัง
อืม
ของสมหวังใน
ค่ะ
นะครับ
ช่วงปีใหม่
ก็คือว่าในปีใหม่นี้เนี่ยขอให้สมหวัง
ครับ ครับผม
นะ
อืม
กงสีปาไฉก็หมายความว่าขอให้ความร่ำรวยเนี่ยนะครับมาสู่ทุกท่าน นะครับความร่ำรวยโชคลาภ
ค่ะ
นะครับ
อืมก็จะเขียน
ขยับนะครับอาจารย์
ไปใน กระดาษสีแดงนะคะเป็นแบบนี้
ครับ ครับเพราะว่า
ปกติจะเห็นที่เยาวราชจะเขียนด้วยหมึกสีทอง
ครับหมึกทองหรือหมึกสีดำก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปแปะไว้ใช่ไหมคะ
ครับครับ คือในอดีตเนี่ยกระดาษแดงเนี่ยก็หมายความว่าในสมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ
ในคืนส่งท้ายปีเก่าเนี่ยเขาติดกระดาษแดงไว้เพื่อเป็นการเขามีตำนานว่ามันจะมีปีศาจ
ครับ
อืม
นะครับมาในช่วงนี้เพราะนั้น
ค่ะ
ปีศาจจะกลัวกระดาษสีแดง
อื
อืม
นะกลัวความสว่าง
ม
ชื่อว่าตัวเหนียนป่ะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวซุย
ซุยเหรอครับ
เพราะนั้น เขาก็เลยต้องเอากระดาษแดงเนี่ยติดไว้ที่หน้าบ้านและขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ก็เลยต้องเขียนคำอวยพรเนี่ยเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆที่จะมา
ค่ะ อืม
อืม
หลังจากสิ่งไม่ดีผ่านไป
ค่ะ
ครับผม
อืมอ่ะอย่างที่แชร์ถืออยู่นี่
อันนี้คือ
อาจารย์เขียนว่าอะไรคะ
ที่ถืออยู่นะครับก็คือ
ค่ะ
ซินเจิ้งหลูยี่นะครับ
น้องเหนียวรับ นี่ซิงเจิ้งหรูยี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ปกติต้องติดเรียงกันไหมครับฝั่งไหนขวาฝั่งไหนซ้ายเห็นเขาติดประตูบ้านกันใช่ไหมครับ
ครับปิดประตูบ้านครับแต่ต้องติดอย่างสมมุติว่าซินเจิ้งหลูยี่ชิเหนียนฟ้าฉายเนี่ยติดตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก่อน
นะครับติดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหนียวฟ้าชายอันนี้คืออาจารย์เขาได้รับเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติด้านภาพวาดด้วย
ใช่ครับ ภาพวาดสีน้ำมันครับแล้วก็ท่านเองก็เป็นข้าราชการนะครับอยู่จนเกษียณ
ค่ะ อืม
ดูแลเรื่อง งานศิลปะของ สำนักพิมพ์ ของจีนนะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะอุ๊ยอย่างนี้ถามดีกว่านะคะเพราะว่าสิ่งที่ เขียนคำอวยพรแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้ว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นสิริมงคลที่ควรจะทำในเทศกาลตรุษจีนอีกอะไรเงี้ยเอาแบบว่าตามพื้นเพของคนจีนอะไรเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์
ที่เฉินตูทำอะไรกันครับ
他一说呢，成都那时候过年呢，平时呢，人人的活动过年是怎么样对那个过年的活动，比如要做什么对自己的有吉祥的事。
在成都过新年啊，就是大年三十，就是昨天嘛，除夕夜的时候，放炮竹，就是在叫以前就是叫做驱邪嘛，
哦，
驱邪就是放炮竹，全城的整个全部都大炮竹放。然后今天就是新年的第一天，第一天嘛，今天早晨风俗习惯起来就是吃汤圆，
嗯
一家人团团圆圆，
嗯
就是这个意思。平时就是出去，还有就是放烧香，
嗯
到寺庙去烧香，
嗯。
烧第一炷香，就是求得一个平安吉祥的意思。
ค่ะ
ครับครับก็ขออนุญาตแปลสรุปนะครับก็คือว่า
ครับผมอาจารย์
ในค่ำคืนของวันส่งท้ายปีเก่าเนี่ยนะครับเพื่อพอถึงเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยจะขึ้นวันใหม่เนี่ยนะครับก็จะจุดประทัดนะทั่ว
ค่ะ
ทุกทั้งเมืองเนี่ยจะจุดประทัดเสียงดังไปหมด
อืม ค่ะ
เพื่อเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดีในปีเก่าเนี่ยให้จากไป
อืม ค่ะ
นะครับขับไล่เสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะครับก็จะทาน ขนมบัวลอย
ครับ
นะขนมบัวลอยโดยความหมายก็คือว่ามันจะกลมๆเป็นให้ความหมายว่าทุกคนในครอบครัวมีความกลมเกลียว
ค่ะ
คนในประเทศมีความรักสามัคคีกลมเกลียว
อืม
นะหลังจากนั้นก็จะไปที่วัดนะครับไปจุดธูปไหว้พระเพื่อขอให้
ค่ะ
อะไรนะผิงอันก็หมายความว่าสงบสุข
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำกันโดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์ได้อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่
อืม ฉังตูค่ะ
อื
เป็นภาษาจีนนะ
ม
ค่ะค่ะ
ครับผมหมายก็ต้องบอกว่าเป็นเทศกาลดีๆที่เฉลิมฉลองกันทั้งประเทศจีนเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
หยุดเป็น Golden Week เลยนะครับอาทิตย์นี้หยุดกันทั้งอาทิตย์เลยนะครับ
ครับ ครับครับผมจำได้ว่า ถ้าปีใหม่เนี่ยตรุษจีนเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนเนี่ยผมไม่ได้นอนนะเพราะตั้งแต่เที่ยงคืนจะมีพลุถึงตีห้า
โอ้โห
โอ้
จุดประทัดกันถึงครับ
ประทัดใช่
อืม
ใช่
ไหมคะ
ครับผมมีอะไรที่ห้ามทำไหมครับตรุษจีนนี้
ค่ะ
ห้ามทำหมายถึงจุดพลุห้ามจุด
อือฮึ ไม่ควรทำไม่ใช่หมายว่าสิ่งที่ไม่ควรทำทำ
อ๋อไม่ควรทำ
ให้เป็น
แล้วจะไม่
อ๋อ
สิริมงคล
ดีไม่
那个
นะคะ
在我们中国文化那个到了过年的时候呢，有什么就不能做的、不吉祥的，不可以做的。
一般就是今天就是属于正月初一嘛，就新年的第一天，一般一家人都是团圆，不尽量不外出，就是人不出去，
嗯，อ๋อ อ๋อ
要初二才开始，正月初二开始走亲访友，
อ่า
然后初五就是正月初五，然后做生意的啊，就是还把事，
但是不能做的没有，是不是？就是禁止就做的，
禁止做的就是不能扫地。
อ๋อ不能扫地啊。
อืม
不能扫地，就是扫地，就是把财扫出去，应该把财全部放。
บอกว่าสิ่งที่ห้ามที่สุดเลยเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ทุกคนต้องอยู่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่ออยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวแล้วก็วันรุ่งขึ้นต้องไปเยี่ยมญาติไปอวยพรให้กันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำในวันนี้เด็ดขาดห้ามกวาดบ้าน
ครับผม อ๋อ
เพราะการกวาดบ้านจะเป็นการกวาดเอาเงินทองโชคลาภออกไปจากบ้าน
อ๋อ ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ห้ามกวาด
ห้ามกวาดบ้านนะครับ
อืมอืมอืม
อยู่กันแบบว่ารักษาความสะอาดกันหน่อยละกันวันนี้นะบอก
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ยังไม่ต้องกวาดบ้านหนึ่งวันพรุ่ง
ครับไม่กวาด
ค่ะ
นี้ก็กวาดได้แล้วเหรอครับ
บ้าน 明天就可以扫地了
那明天就可以了，
พรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
今天是不行的。
พรุ่งนี้ไม่วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้
อย่างเดียวเหรอคะไม่มีคน
ได้
只有最重要就是这个
对，
อ๋อ
อย่างเดียว อย่างเดียว
ได้ครับผมไป
ค่ะค่ะ
大年就是除夕夜的时候，就是把该做的卫生呢全部
อ่า
做完了，做完了以后，这个初一那天就都不能动了。
เพราะว่าก่อนที่วันส่งท้ายปีเก่าก่อนจะสิ้นวันเนี่ยต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยให้เสร็จก่อนเลยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะทำความสะอาดไม่ได้
ครับ ให้เสร็จก่อน ทำให้สะอาดเลยล่ะ อืม
ค่ะ
เพราะนั้นในคืนก่อนส่งท้ายปีเก่าเนี่ยต้องทำให้เสร็จ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืมได้ความรู้ไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งถงเหล่าซือแล้วก็ท่านอาจารย์กวนมากๆเลยที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการนะครับขอบพระคุณมากๆ
ครับยินดีครับครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุ
นะครับ
ะ
ณ
แหมรายการมีที่ระลึกวันนี้ตรุษจีนเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมีส้มด้วยตามประเพณี
ค่ะ
ขออยากเสริมนิดหนึ่งคือว่าท่าน
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยมา
啊
เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน 35 ปี
，Thank you。
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับโดยกงสุลไทยแล้วก็สมาคม
ค่ะ
ชาและกาแฟไทยร่วมกับสมาพันธ์
อืม
มิตรภาพนานาชาติของ
ค่ะ
ครับผม
ไต้หวัน
วันนี้อาจารย์จะมีไปโชว์เขียน
ค่ะ
应该
ภาพที่ไหนไหมครับ
ที่ชลบุรีครับ
เชิญตัว
习惯哈，就大概这四个，这是句子吧？
ฮะ是
四个句子叫做四季发财。
อ๋อ
ค่ะ
四季发财。
ส้มสี่ลูกเนี่ยความหมายหมายถึงว่าตลอดทั้งปีเนี่ยให้ร่ำรวย
สี่ลูกใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ซื่อจี้ปาไฉ
อืม
ซื่อจี้คือสี่ฤดูประเทศจีนมีสี่ฤดู
ครับ
春夏秋冬就是，
สี่ฤดูให้ร่ำรวยทุกฤดูต้องร่ำรวย
อ๋อซื่อจี้ฟ้าฉายสี่ฤดูฤดูละลูกเลยต้องให้สี่
ฤดูลูก
对
ลูกเป็นเหตุผล
ครับผม ครับ
ซื่อจี้ฟ้าฉายครับ
ค่ะ
谢谢谢谢。
อาจารย์ ของเราซื้อ
เอาด้วยละกันนะคะนี่ก็คือเป็นความรู้นะคะในเทศกาลตรุษจีนแล้วก็จะได้เริ่มต้นปีดีๆนะคะปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะไปกันอย่างมีความสุขกันทั่วหน้าเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับซื่อจี้ฟ้าฉายคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเอาเบรกกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันต่อครับ
ค่ะ